ปัญญา แปด
ต่อไปเป็นเส้นลมปราณของกระเพาะปัสสาวะนะครับเส้นลมปราณกระเพาะปัสสาวะเนี่ยก็จะเป็นด้านข้างนะของนิ้วชี้ของนิ้วก้อยนะครับเราจะเริ่มจากด้านข้างของนิ้วก้อย
ข้อ
กดมาเรื่อยๆเลยนะครับกดมาเรื่อยๆเลยจะเข้ากึ่งกลางระหว่างตาตุ่มกับเอ็นร้อยหวายนะครับด้านนอกนะ ตาตุ่มกับเอ็นร้อยหวายด้านนอกเนี่ยมันจะมีกึ่งกลางระหว่างตาตุ่มกับเอ็นร้อยหวายนะครับเข้าด้านข้างนี้มาเลย แล้วก็กดตรงกลางขาด้านหลังมาเลยนะครับ นะ กดตรงกลางขาด้านหลังตรงขึ้นมาเรื่อยๆเลย กดกลางขาด้านหลังตรงขึ้นมาเรื่อยๆนะ เข้ามาที่กลางสะโพกนะครับเขาจะเข้าไปที่กลางสะโพก กดกลางสะโพกขึ้นไปเลยนะครับ กดกลางสะโพกขึ้นไป กดไปเรื่อยๆมันจะเข้า นะ เข้าด้านข้าง ของกระดูกสันหลังแล้วนะครับ เข้าด้านข้างของกระดูกสันหลังตรงขึ้นไปเรื่อยๆแล้วกดกล้ามเนื้อด้านข้างของกระดูกสันหลังด้านขวาตรงขึ้นไปเรื่อยๆเท่าที่ทำได้ ใช้กำปั้นกดเขี่ยขึ้นไปเรื่อยๆนะครับพอมันไปไม่ได้แล้วเราก็ยกมือซ้ายขึ้น นะไพ่หลังมากดกล้ามเนื้อ นะ ต่อจากที่เรากดขึ้นมานั่นแหละนะครับเท่าที่เราจะทำได้นะเราก็ กดกล้ามเนื้อด้านข้างของกระดูกสันหลังด้านขวา นะครับตรงขึ้นมาเรื่อยๆตรงขึ้นไปเรื่อยๆกดตรงขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงชายผมนะครับเขาก็ร่องเข้าร่องของกล้ามเนื้อ กดไปเรื่อยๆไปถึงชายผม นะ พอถึงชายผมจะเป็นจุดที่ห่างจากกลางคอด้านหลังออกมาประมาณ1ข้อนิ้วมือโดยประมาณนะครับ เส้นเขาจะตรงอยู่ตรงนี้นะครับพอประมาณกดเข้าไป ตรงชายผมแล้วก็กดรูดขึ้นไป กดรูดขึ้นไป นะเขาจะมาออกที่หัวคิ้วนะครับกดรูดขึ้นไปมาออกที่หัวคิ้วขวา ลงมาที่กลางจมูกขวา นะครับ หายใจเข้าจมูกผ่อนออกปาก3ครั้ง
ปัญญา แปด ข้อที่ต้องมีทุก ถ้าได้รู้ ถ้าจะให้รู้ ข้อที่สองเข้าไปไต่ตาม